หนูน้อยล้านนาไทยและน้องชายครับ วันนี้เราก็จะ มากิน เอ่อไส้กรอกครับ กับเอ่ออันนี้อะไรครับ
สุกี้แห้งครับ
สุกี้แห้งครับ กับ อันนี้ อย่าง ครับ
มะม่วงครับลูก
ครับมะม่วงครับอันนี้ก็เป็นผักครับ อันนี้ก็เป็น pepper ครับ อันนี้ก็เป็น plum ครับ อันนี้ก็เป็นแอปเปิล ครับ แอปเปิลครับ อันเอ่ออันนี้เป็นแอปเปิลสีเขียวครับ ก็อันนี้ก็ เป็น อะไรครับ
มะแตงครับลูก
อืมว่าอันนี้ครับ
สุกี้แห้งครับลูก
ครับสุกี้แห้งอันนี้ก็เป็นมะแตงครับ
ครับ
ครับเอ่อ อันนี้เป็นน้ำตาลครับ
ครับ
น้ำตาลน้ำ ครับ มาเริ่มกินกันด้วยนะครับ มาเลยมาเลยนะคะมากินกันเลยนะครับเลยนะคะมากินกันด้วยนะครับลำชุดยองมันก๋วยเตี๋ยวครับ ลำครับ คำครับคุณผู้ชมครับ ฮันก็เป็นนายแพทย์ครับ นั่นก็เป็นนายแพทย์ครับ คำน่าจะครับ อืมอันนั้นเป็นมะม่วง ใหญ่ครับมัน มันอะไรอย่างก็เข้ามาครับ
เป็นมะม่วง จากประเทศไหนก็บ่ฮู้ครับผม แก่นใหญ่ใหญ่ครับ
คำอันมัน ก็
แต่ว่ามันบ่ส้มครับ
เอ่อ คำเป็นนางลมแห้งแห้งคำ Hej, jeg hedder Asger. Jeg bor fra Danmark. Danmark. Så vi spiser thai-mad. Den øh, คำอัน เราก็จะกิน น้ำตาล คำตั้งห้าต่อคำ อุ้ยหลังขนาดคำ อาจะกิน มาแตงกับเพื่อเปิดคำ คำอืม ใครฮักได้อินดูว่าสักขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ครับ.